สวัสดีครับ ร้านเวสป้าคุงช็อปนะครับ วันนี้จะมานำเสนอผลงานล่าสุดนะครับ เวสป้าจัดทรง หนึ่งเก้าหกสี่ นะครับ ของคุณเติ้ลอยุธยานะครับผม คันนี้สวยๆนะครับ เป็นขาวพาสเทลนะครับ ติดตั้งกระจกสองข้างนะครับ ก็คือแฮนด์และก็หนีบนะครับ แล้วก็เพิ่มตะกร้าหน้ามา พักเท้ามาเพื่อสะดวกในการใช้งานนะครับผม แล้วก็มีท่อป๊องสวยๆหนึ่งใบนะครับ แล้วก็ล้อไหล่ด้านหลังนะครับ ออปชันนี้กำลังสวยเลยนะครับ งานโครเมียมนะครับ สวยๆเงาๆนะครับ ใหม่กิ๊กทุกอย่างนะครับโอเคเรามาสตาร์ทฟังเสียงกันนะครับไฟเบรกนะครับ เปิดสวิตช์ไฟหน้านะครับ ไฟท้ายนะครับ แต่นะครับ ไฟต่ำไฟสูงนะครับ ดับเครื่องนะครับ เรียบร้อยนะครับ นี่เป็นกุญแจสำหรับล็อกคอนะครับ นี่คือล็อกคอแล้วนะครับผม เปิดนะครับ นี้เป็นโช้คน้ำมันนะครับ เวลาจอดนานๆก็โช้คน้ำมันดึงขึ้นมาช่วยในการสตาร์ทนะครับ หรือจะใช้การเอียงก็ได้นะครับ อันนี้เป็นก๊อก ปิดเปิดน้ำมันนะครับ ก็เอาไว้ตำแหน่งนี้นะครับ รีเซิร์ฟมันครับผม basic การใช้งานง่ายๆทั่วไปนะครับผม อันนี้เป็น เบรกนะครับ เบรกหลังนะครับ ใช้เท้า เบรกหน้านะครับ เบรกหน้าใช้ที่มือข้างขวา ส่วน ฝั่งนี้นะครับ คลัตช์นะครับ เกียร์ที่มือนี่เป็นหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ ตรงกลางนี่คือ เกียร์ว่าง ก็คร่าวๆประมาณนี้นะครับผม สนใจอยากได้แบบนี้ก็สามารถสั่งจองได้เลยนะครับ ที่ร้าน เวสป้าคุงช็อปนะครับผม ขอบคุณครับ